สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสอนการซ่อมเรือนไมล์ Yamaha Grand Filano นะครับสำหรับอาการจอไหม้นะครับและสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อชุดซ่อมจากทางร้านเราไปนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แกะเรือนไมล์ออกมาเป็นสภาพนี้นะครับก็ให้ย้อนกลับไปดูนะครับคลิปวิธีการถอดประกอบเรือนไมล์ออกจากตัวรถก่อนนะครับเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับผมอุปกรณ์ที่เพื่อนๆซื้อมาจากทางร้านเรานะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นชุดฟิล์มนะครับจะเป็นการติดหน้าและหลังนะครับจะมีทั้งหมด3แผ่นนะครับผม อย่างต่อมาจะเป็นชุดอุปกรณ์เบื้องต้นในการ ซ่อมนะครับผมก็จะมีไม้รีดฟิล์มนะครับ แล้วก็จะมีน้ำยาเช็ดกระจกแล้วก็น้ำยา solvent ในการทำความสะอาดจอนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นไม้รีดกาวนะครับแล้วก็เป็นผ้าทำความสะอาดหน้าจอ LCD นะครับผม อันนี้คือชุดที่ได้จากทางร้านเราไปนะครับแต่อุปกรณ์ที่เพื่อนๆเนี่ยที่จะต้องมีเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับอย่างแรกก็จะต้องเป็นคัตเตอร์นะครับผม แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นแปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้แล้วครับอันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแต่อันนี้จะเอาไว้เก็บงานตอนสุดท้ายนะครับเอาไว้ปัดฝุ่นเก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุดที่ควรจะมีนะครับและต้องมีในการทำงานนะครับก็จะเป็นตะกั่วบัดกรีนะครับแล้วก็ ด้ามบัดกรีนะครับผมอันนี้ผมจะใช้เป็นของอันตราคอนะครับ ขนาดที่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นที่ดูดตะกั่วนะครับเรามี ตัวบัดกรีแล้วก็ต้องมีที่ดูดตะกั่วด้วยนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นผ้าเน่านะครับ2ผืนผ้าผืนนึงเนี่ยเอาไว้เช็ดคราบกาวนะครับที่ลอกจอ LCD ออกมาแล้วและอีกผืนนึงเนี่ยเอาไว้รองคราบของน้ำยาโซเวนนะครับมันจะหกเลอะพื้นนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นพวกโฟมนะครับหรือว่าจะเป็นชุดกล่องก็ได้ครับเอามาไว้รองหน้าจอนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะวางหน้าจอไว้อยู่ประมาณนี้นะครับเมื่อเราทำข้างหน้านะแต่ถ้าเราทำข้างหลังเนี่ยเราสามารถวางกับพื้นได้เลยนะครับแต่ถ้าทำข้างหน้าเราก็ต้องมีหาอะไรมารองไว้นะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องทำการถอดน็อตเรือนไมล์ออกนะครับผมโดยน็อตที่ใช้เนี่ยจะเป็นไขควงหัวแฉกนะครับเป็นเบอร์ปกติทั่วไปนะครับที่หาได้ทั่วไปแต่ว่าน็อตด้านในเนี่ยที่เป็นตัวเล็กๆนะครับเพื่อนๆต้องหาไขควงจิ๋วนะครับที่เป็นหัวเล็กๆนะครับมาไว้ใช้ในการถอดด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามี3นะครับข้างหลังมี5นะครับก็ทำการถอดได้เลย จากนั้นนะครับเมื่อเราถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับผมเราก็ทำการเปิดฝาได้เลยนะครับถ้าฝาเปิดไม่ออกเนี่ยหรือมันติดออกมาลักษณะนี้นะครับก็ให้ทำการเอาออกมาจากฝาใสก่อนนะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเปิดฝาใสออกมาแล้วนะครับผมเราจะต้องทำการ เคาะตัว ด้ามปุ่มกดออกก่อนนะครับอย่าทำหายนะครับมันจะอยู่ในร่องนี้นะครับให้เราถอดออกมาแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการถอดเข็มนะครับ โดยการถอดเข็มนะครับผมเราจะทำการบิดทวนซ้ายนะครับ บิดแล้วก็ดึงขึ้นไปด้วยนะครับบิดแล้วก็ดึงขึ้นไปด้วยนะครับดูตามคลิปนะ แล้วก็บิดแล้วก็ ดึงขึ้นมานิดนึง บิดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึง มันจะติดตัว กั้นของตัวเข็มนะครับให้เราทำการเบี่ยงหลบนะครับโดยทำการยกมันขึ้นนะครับแล้วก็เบี่ยงหลบเห็นไหม นี่นะครับเบี่ยงหลบตัวกั้นนะครับแล้วเราก็หมุนต่อนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นนะครับ หมุนแล้วก็ดึงขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดนะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างของแกนเข็มที่มีปัญหานะครับถ้าแกนเข็มของเพื่อนๆไม่มีปัญหาเนี่ยเมื่อเราดึงออกมาแล้วมันก็จะออกมาแต่หัวนะครับแต่เสาตัวนี้จะไม่ออกมาด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่เสาออกมาด้วยอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะมีปัญหาที่ตอนตั้งเข็มเท่านั้นเองเดี๋ยวตอนตั้งเข็มผมจะไปสอนอีกทีนึงนะครับ เมื่อถอดเข็มออกแล้วก็ทำการเปลี่ยนเป็นหัวไขควงเล็กนะครับแล้วก็ทำการถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ เมื่อถอดน็อต2ตัวออกแล้วนะครับผมแล้วก็จะยกตัวแผง ขึ้นมาประมาณนี้นะครับถ้าแผงใครตัวพลาสติกขาวหลุดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันแยกออกจากกันได้นะครับตอนเราใส่ก็แค่วางลงไปประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ยกตัว ชุดแผง PCB นะครับขึ้นมาได้เลยแล้วก็เก็บตัวนี้ไปนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเราก็พลิกด้านนะครับ แล้วเราก็จะเห็นกับขั้วบัดกรีนะครับที่เขาบัดกรีหน้าจอ LCD ไว้นะครับแต่เพื่อนๆนะจะเห็นสีเลื่อมๆนะครับมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ กาวนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนำ ตัวนี้นะครับ คือน้ำยาโซเวนนะครับ ล้างออกนะครับโดยใช้แปรงสีฟันควบคู่ไปด้วยนะเดี๋ยวดูตามคลิปวิดีโอนะครับ จะแปรงอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับให้มันสะอาดนะครับ แล้วเราก็นำมาส่องกับไฟดูนะครับถ้าไม่เห็นรอยคราบกาวแล้วเนี่ยก็สามารถบัดกรีออก เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับแต่อันนี้ยังออกไม่หมดนะ แล้วก็ เตรียมตัวบัดกรีได้เลยนะครับโดยอุณหภูมิหัวแรงบัดกรีนะครับถ้าของเพื่อนๆเนี่ย เป็นแบบปรับอุณหภูมิได้ก็จะผมจะตั้งไว้อยู่ที่390องศานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบหัวแรง ทั่วไปนะครับ หัวแรงทั่วไปโดยลักษณะนี้นะครับก็แนะนำว่า ห้ามกดปุ่มเกินสักประมาณ 20-30 วินะครับไม่งั้นน่ะ ร่องปินนะครับมันจะร่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีทำใกล้ๆกันเลยนะครับ การบัดกรีออกนะครับ ก็เอาตามที่เราถนัดนะครับ เราถนัดซ้ายถนัดขวาก็เอียงเอาได้เลยนะครับ โดยการจิ้มขั้วตะกั่วเนี่ยเราก็จิ้มอยู่ประมาณสัก 1-2 วินาทีนะครับ ถ้ามันเริ่มร้อนหรือมันขยับได้แล้วเนี่ยก็ให้เราทำการ ดูดนะครับผม โดยเมื่อทำการดูดหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่ผมลืมแนะนำไปนะครับ ก็จะเป็นแหนบนะครับ เอาไว้ถอนผมงอกนะครับ หรือถอนขนจักแร้นะครับ ที่เพื่อนๆมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องขยับ ขั้วของหน้าจอ LCD นะครับ ให้มันหลุดออกจากแผ่น PCB ให้หมดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยแผ่น PCB อาจจะมีความเสียหายได้นะครับ เมื่อเราดึงออกนะตะกั่วมันจะร่อนนะครับ แผ่นปริ้นมันจะร่อนทำให้เราบัดกรีกลับไม่ได้นะครับ เราก็มาขยับทุกขั้วนะครับ ให้มันฟรีครับ นี่ก็เห็นไหมเห็นตามคลิปไหมมัน ขั้วของขาหน้าจอนะครับ มันจะขยับได้นะครับ ทุกขั้วเลยนะครับ ถ้าอันไหนยังไม่หลุดเนี่ย อันไหนยังไม่หลุดนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ทำให้มันหลุดออกนะครับ จะ บัดกรีแล้วก็ดูดใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ขามัน เวลาเรา ขยับไปขยับมาเนี่ยมันหมุนออกนะครับ โดยมันจะมีอีกทริคนึงนะครับ เราก็ทำการ จี้ ขาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการขยับช่วยนะครับ มันก็จะหลุดออกจากกันนะครับ ต้องไล่ให้ครบทุกขานะครับ โอเค เมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับ ว่าขาเนี่ยมันขยับได้ทุกขาแล้วนะครับ ก็ ให้เรานะครับ ถอดน็อตออกได้เลย น็อต2ตัวนี้นะครับ โอเค เมื่อ ทำการถอดน็อต2ตัวแล้วนะครับ ให้เราทำการเอามือทั้งสองข้างนะครับปลดเขี้ยวออกนะครับ แล้วก็ดันลงนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ จอก็จะหลุดออกมาจากแผ่น PCB นะครับผม นะนี่มันก็จะมี ถ้าเพื่อนๆทำถูกวิธีเนี่ย มันก็จะคงอยู่สวยงามนะครับ ถ้าร้อนเกินไปนะครับ แผ่นปริ้นจะร่อนนะครับ ก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับ โอเค พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ผมก็ให้เรานำมือข้างซ้ายนะครับ ดันตัวหน้าจอไว้นะครับ แล้วให้เอามือด้านขวาเนี่ย เกี่ยวเขี้ยวล็อกมันออกนะครับ มันก็จะหลุดออกมาข้างหนึ่งแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่งเราก็เอามือด้านซ้ายดันขาไว้ แล้วเราก็เอามือดันเขี้ยวล็อกออกนะครับ หน้าจอมันก็จะหลุดออกอย่างนี้นะครับ ก็จะได้หน้าจอมาเป็นลักษณะนี้ ก็เก็บแผ่น PCB กับ ตัวฝาครอบมันไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน มาถึงขั้นตอนของการลอกฟิล์มหน้าจอ LCD แล้วนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเนาะ ว่ามันจะไหม้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ก็อย่างแรกให้เรานอนหน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วก็นำคัตเตอร์นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะ ลอกตัว ฟิล์มออกนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ เราก็ทำการกรีดแผ่นมันออก ลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นตัวโฟมนะ จะได้ง่ายหน่อย มันก็จะออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ ลอกด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมา วิธีการลอกด้านหน้าก็ นำ ตัว ไม้รีดฟิล์มนะครับ กับ ผ้านะครับ ออกมาเตรียมไว้ก่อน ผ้าแนะนำว่าให้วางบนถุงซิปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวฝุ่นจะได้ไม่เกาะเนาะ แล้วก็ชุดไม้ลอกกาวนะครับ มันจะมีวิธีการปลดอยู่นะครับ ให้เราทำการปลดเขี้ยวลงนะครับ แล้วก็ทำการหมุนด้านใบมีดออกนะครับ แล้วก็สวมลงไปใหม่ ทำให้มันตรงนะครับ โอเค แล้วก็กดล็อก นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้ จากนั้นก็นำน้ำยาสีขาวนะครับ หรือน้ำยาโซเวนนะครับ ราดลงบนหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาแปรงนะครับละเลงนิดนึง โอเค แล้วก็ลงใหม่ พอหมาดๆนะครับ แต่ห้ามแห้งนะ ไม่งั้นกาวไม่ออก แล้วก็ทำการนำไม้รีดกาวนะครับ ขูดหน้ากาวออก นี่ครับ กาวมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอาผ้าเน่านะครับ เก็บคราบกาว แล้วก็ นำผ้าหนึ่งผืนนะครับ เช็ดยังไงก็ได้ครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ แต่ผมสะดวกแบบนี้เนาะ แล้วก็ทำการเช็ดคราบกาวออก แต่มันยังจะไม่สะอาดนะครับ เราต้องเช็ดก่อนรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ลอง ส่องกับไฟดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากาวเนี่ยมันยังมีคราบอยู่นะครับ ก็ให้เราทำการ ลงน้ำยาแล้วก็เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขูดออกให้เกลี้ยงนะครับ โอเค แล้วก็นำมาส่องกับไฟดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีคราบกาวหลงเหลืออยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปทำข้างหลังต่อ โอ้ นี่ครับ มันก็ ระวังกันด้วยนะครับ อันนี้คือ6นะครับ เลอะเทอะนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ยังไงมันก็ ออกอยู่แล้วนะครับ ออกช้าออกไวก็ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าอยากให้งานออกมาดูดีให้งานออกมาสวยนะครับ ก็ควรจะลอกคราบกาวออกให้หมดจริงๆนะครับ อย่าลวกงานนะครับ ไม่งั้น เวลาเราติดฟิล์มเนี่ยมันก็จะเหมือนมีฝุ่น อยู่บนหน้าฟิล์มนะครับทำให้ มันเกิดฟองอากาศได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าผ้ามัน เช็ดไม่สะอาดแล้วเนี่ยก็เปลี่ยน ผ้าเอานะครับ โอเค แล้วก็ส่องไฟดูอีกรอบนึงนะครับ ดูว่ายังมีคราบกาวเหลือไหมนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ ปิดฝานะครับ เราก็นำน้ำยาเช็ดกระจกออกมาครับ เราจะเริ่มติดจาก ด้านหน้าก่อนแล้วกันครับ อันนี้ผ้าที่เราใช้เช็ด จอตอนแรกนะครับ ก็เก็บไว้ได้เลย อย่าไปใช้ผสมกับน้ำยาเช็ดกระจกนะ ให้เรานำผ้าผืนใหม่นะครับ ออกมาอีกผืนหนึ่ง ก็ทำการวางหน้าจอนะครับ ข้างหน้า แล้วก็ เปิดฝาน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ก็หยอดใส่ผ้า หยอดใส่นี่ก็ได้ ก็เช็ด ทำความสะอาดก่อนติดฟิล์มนะครับ อย่าลืมส่องกับไฟด้วยนะครับ ถ้ามองตาเปล่าบางทีเราอาจจะไม่เห็นนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอยังไม่แห้งใช่ไหม แล้วก็ใช้อีกผืนหนึ่ง มา เช็ดต่อ ผืนแห้งนะครับ โดยทริคในการเช็ดของผมนะครับ ผมจะเช็ดอย่างนี้ ฝุ่นมันจะโดนปัดไปด้านเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้นำฝุ่นทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย มารวมกันด้วยนะครับ ฝุ่นก็จะหลุดออกจากหน้าจอไปนะครับ ถ้าเห็นว่าหน้าจอสะอาดแล้วนะครับ ก็ ทำการ แกะฟิล์มมาครับ ชุดฟิล์มนะครับ มันจะมี3แผ่น เราก็เอาเลือกแผ่นหนึ่งครับ ที่เป็นแผ่นสีดำๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้มันจะมีด้านที่เป็นตัวฟิล์มกันรอยนะครับ กับด้านกาวนะครับ ให้เรา ดึงด้านกาวออกนะครับ ถ้าลอกด้านกาวออกแล้วเนี่ยกาวไม่หลุดออกนะครับ อันนี้ผมลอกด้านกาวออกไปนะครับ แต่ตอนนี้กาวมันยังไม่หลุดออกนะครับ ให้เราทำการ แกะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ จับไว้อย่างนี้นะครับ โอเค ก่อนติดนะครับ เล็งอีกทีนะครับขี้ฝุ่นลงอีกแล้ว โอเค เมื่อไล่ขี้ฝุ่นดีแล้วนะครับ ก็ให้เรา ทำการจับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดด้านหัวก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้มันฉากกันนะครับ เหมือนติดฟิล์มทั่วไปครับ ให้มันเท่ากัน จากนั้นเราก็ มือรูดนะครับ แล้วก็แปะไว้อย่างนี้ก่อน นั้นก็ใช้ไม้รีดฟิล์มนะครับ รีดนะครับ แล้วก็ดันตัวแผ่นออกไปด้วยนะครับ แล้วก็เก็บขอบ ให้เนียนนะครับ ทำการรีดซ้ำลงไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็ติดด้านหน้าเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ต้องลอกตัวกันรอยออกนะครับ เห็นไหมตัวกันรอยมันจะมีชั้นหนึ่ง ยังไม่ต้องลอกนะครับ ค่อยลอกตอนจบงานอีกทีนึงนะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยซะก่อน งั้นเราก็พลิกด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำเหมือน ด้านหน้าเลย เปิดขวดโซเวนต์นะครับ แล้วก็ ลงน้ำยานะครับ แต่อย่าให้น้ำยาโซเวนต์นะครับ ไหลไปหาฟิล์มหน้าเด็ดขาดนะ ไม่งั้นฟิล์มหน้าเสียเลยนะครับ เพราะน้ำยาโซเวนต์มันจะกัด ทุกๆอย่างนะครับ ต้องเช็ดด้วยความระมัดระวังนะครับ พร้อมแล้ว แล้วก็ดึงออก โอเค อันนี้หลุดออกมาด้วยนะครับ แล้วก็จับไว้งี้ แล้วก็พลิกด้านนะครับ ส่องอีกทีนึง มีฝุ่นไหม โอเค ไม่มีแล้วก็ติดได้เลย มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ คือตัวพระเอกของเรานะครับ การติดตัวนี้นะครับ ต้องทำใจก่อนติดนะครับ โอเค เราก็ทำการ ดึงนะครับ แผ่นกาวออกก่อนเลยอันดับแรกนะครับ แผ่นกาวออกแล้วนะครับ ให้เราจับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาลอกตัวฟิล์มกันรอยออกนะครับ ลอกเราต้องรีบติดนะครับ เดี๋ยวฝุ่นลง แล้วก็เล็งนะครับ แล้วก็วางได้เลย ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะครับ เมื่อติดได้มุมแล้วก็ รีดเลย ติดเสร็จนะครับ ก็จะได้ LCD ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โดยเราจะเห็นว่ามันก็ยังมีขี้มือขี้ฝุ่นอยู่นะครับ แต่ ต้องไม่มีฝุ่นเลยนะครับ เรือนไมล์จะสวยมากนะครับ แต่ถ้ามีฝุ่นเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมส่องเห็นหน้าเลย จากนั้นก็ เคลียร์ผ้าออกนะครับ เราไม่รู้ว่าผืนไหนลงน้ำยาโซเวนผืนไหนลงน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ ให้เรานำผ้าผืนใหม่นะครับมา แล้วก็ลงโซเวนนี่เก็บได้เลยนะครับ ไม่ใช้ละ แล้วก็เป็นน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ โอเค เช็ดตัวหน้าจอ LCD ที่เป็นด้านหลังนะครับ ให้เกลี้ยงเลย ให้ไม่มีคราบมือครับคราบมันเนาะโอเค เช็ดแล้วก็คว่ำหน้าไว้ก่อน เก็บอุปกรณ์นะครับ โดยเก็บผ้านี้ไว้ก่อนนะจากนั้นก็มาที่ตัวนี้ นะครับ เราก็ ทำการปัดฝุ่นนิดนึงนะครับ พื้นหลังมันจะ สวยใสนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ วางนะครับ โดยการวางนะครับ เราก็ทำการ ดัดขาก่อนนะครับ ให้มันตรงๆนิดนึงนะ ถ้าใครทำขาเบี้ยวนะครับ ดูขาหน่อย โอเค ขามันก็จะตรงสวยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปลักษณะนี้นะครับ อย่าเพิ่งยัดสุดนะ พอเอาขาลงมาแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาหัวเนี่ยเข้าไปก่อน เข้าไปทางนี้ก่อน ปุ๊บ จากนั้นก็ค่อยกดตูดลงนะครับ แล้วจากนั้นก็กดล็อกนะครับ แล้วเราปลดเขี้ยวนิดนึง โอเค มันก็จะลงนะครับ ขาก็จะต้องเรียงสวยอย่างนี้นะครับ ถ้าขาใครเนี่ย ขึ้นงอเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ย ตอนเราใส่แผ่นปริ้นนะครับ จะลำบากนะครับ โอเค มันก็จะมีอยู่ลักษณะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการใส่แผ่นปริ้นกลับไปแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะใครตาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ ทำใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ โดยผมเนี่ย เทคนิคของผมเนี่ย ผมจะนำขาแรกนะครับ ยัดเข้าไปในรูก่อนนะครับ ดูตามได้เลยนะครับ ขาแรกยัดรูนะครับ แล้วก็เกลี่ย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 นะครับ เนี่ยมันก็จะลง แต่ถ้าขาของเพื่อนๆเนี่ย มันไม่ยอมลงสักทีนะครับ ให้เพื่อนๆอ่ะหาอะไรแหลมๆนะครับ มาเขี่ยอย่างเงี้ยครับ เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้มันลงรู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 เรื่อยๆนะครับ มันก็จะขามันก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ต้องเข้าให้ครบทุกขานะครับ จากนั้นก็ กดล็อกครับ โอเค มันก็จะล็อกแล้วนะครับ แต่หน้าจอยังหลุดได้นะครับ ระวังเนาะแล้วก็คว่ำหน้าไว้นะครับ ยิงน็อต ยิงน็อตเสร็จแล้วค่อยบัดกรีนะครับ แล้วก็ทำการกดหน้าจอให้มัน ระนาบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆวาง แล้วเราก็ทำการบัดกรีครับ การบัดกรีนะครับ ก็ไม่ต้องให้มันอ้วนมากนะครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับ เยอะมากไปก็ไม่ดี น้อยมากไปก็ไม่ดีนะครับ ก็ ทำการจี้สักประมาณ 1-2 วินะครับ แล้วก็ป้อนตะกั่วนะครับ แล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ ถ้าเห็นอันไหนน้อยก็เติมนะครับ แต่ถ้าอันไหนเยอะก็ค่อยดูดออกก็ได้ครับ โอเค โอเค เป็นกรณีศึกษานะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบัดกรีเยอะไปเนี่ย แล้วมันติดกันอย่างนี้ ขามันติดกันอย่างนี้เห็นไหม ขามันติดกันนะครับ เพื่อนๆก็ทำการดูดตะกั่วออกมาใหม่นะครับ ดูดออกเลย นี่ครับ มันก็จะหลุดออกแล้วค่อยบัดกรีใหม่นะครับ โดยอย่าให้ขามันติดกันนะครับ จากนั้นก็ทำการ เช็ค ตะกั่วบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ ว่าไม่มีขาไหนเริ่มไม่มีขาไหนแตกนะครับ ไม่มีขาไหนชนกันนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ขอเช็คก่อน โอเค เมื่อเราเช็คแล้วก็นำผ้าเน่านะครับ มาลองไว้ แล้วก็นำ น้ำยาโซเวนนะครับ ล้างขั้วนะครับ พร้อมกับแปรงสีฟันนะครับ แปรงเลย ระวังน้ำยาโซเวนกระเด็นใส่พวกฝาครอบเรือนไมล์ที่เป็นพลาสติกนะครับ พวกนี้กัดนะครับ เรือนไมล์มันจะเสียนะครับ แล้วก็เช็ดให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมดูความละเอียดอีกทีหนึ่งว่าโอเคดีไหมนะครับ เมื่อสะอาดหมดจดเรียบร้อยนะครับ ก็ ไปขั้นตอนต่อไปกันต่อ ขั้นตอนต่อมาก็ นำฝาครอบตัวล่างนะครับ แล้วก็นำแผ่น PCB พร้อมกับหน้าจอ LCD นะครับ วางไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลอกฟิล์มออก ฟิล์มกันรอยนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลย ห้ามลืม ลอกออกนะครับ ก็จะ ใส่อย่างนี้เลย เห็นไหม นำแผ่นสีดำนะครับ ก็ แปรงทำความสะอาดด้านหลังนิดนึง พวกนี้นะครับ จะชอบมีฝุ่นเศษฝุ่นดำๆนะครับ เนื่องจากขอบเนี่ยมันชอบสึกหรือไม่ก็เสื่อมนะครับ ทำให้ขี้ฝุ่นมันลงหน้าจอนะครับ แล้วก็ปัดออกให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยครับ นี่ ลืมตัวขาวนี่ ตัวแผ่นสะท้อนแสงนะครับ อย่าลืมใส่ด้วยนะ เดี๋ยว เลื่อนยกใหญ่ โอเค ก็ นำมาวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ก็จัดทรงให้มันเข้าล็อกนะครับ มันจะเข้าล็อกของมันเนาะ จากนั้นเราก็ วางตัวแผ่นสีดำนะครับ กดนะครับ มันจะเข้าล็อกตรงกลางนะครับ แล้วก็ยิงน็อต โอเค เมื่อเรายิงน็อตเสร็จนะครับ โอ้โห สวยจัง โอเค เมื่อเรายิง น็อตเสร็จ เราก็ ใส่เข็มต่อนะครับ เข็มนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่ามันจะมีปัญหาตอนใส่นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมจะลองเสียบให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เข็มแล้วก็บิดทวนซ้ายนะครับ แล้วค่อยๆหมุน ใส่ลงไปนะครับ มันจะเข้าของมันเองนะ ไม่ต้องรุนแรงมากนะครับ ค่อยๆกดแล้วก็ใส่ลงไป มันจะค่อยๆเตี้ยลง เตี้ยลง เตี้ยลงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม โดยถ้าเพื่อนๆสมมุติว่า แบบกดลงไปเยอะเกินอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะต้องการเอาออกเนี่ย ก็ทำการบิดทวนซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ จนกว่า ระยะห่างมันจะพอดีนะครับ จากดุลยพินิจเนาะ แล้วก็ ตั้งเข็มนะครับ ตั้งเรือนไมล์ให้มั่นนะครับ แล้วก็หมุนเข็มนะครับ มาที่ เลข0นะครับ เห็นไหมของผมมันจะมีปัญหา แต่ถ้าของเพื่อนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยเมื่อเราบิดเข็มมาเนี่ยมันก็จะลงมาที่0เลยนะครับ แต่ถ้าของเพื่อนแกนหลุดออกมาเนี่ยเราก็ ต้องนำ ไปเสียบกับ รถก่อนนะครับ โดยผมจะเป็นชุด ตัวจ่ายไฟนะครับสำรองจ่ายเข้าไปเลยเหมือนต่อกับรถเนาะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนว่าอยู่ที่รถนะครับ เปรียบเสมือนว่าเราอยู่กันที่รถสำหรับใครที่มีปัญหานะ ก็ วางให้เรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เห็นไหมมันจะไม่ตรงศูนย์นะครับ ให้เรา หมุนนะครับ แล้วให้เลขมันเด้งไปที่ศูนย์ โอเค แล้วเราก็ทำการปิดเปิดดูใหม่นะครับ ว่ามันเด้งไหมปกติไหมนะครับ โอเค อันนี้คือสำหรับ เพื่อนๆที่เรือนไมล์มีปัญหานะครับ เนาะ เข็มมันก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ โอเคก็จบปัญหาไป ก็เหลืออะไร เหลือตัวนี้นะครับ ห้ามลืมนะครับ ตัวปุ่มกดนะครับ ใส่กับร่องนะครับ แล้วก็ ปิดฝาครอบได้เลย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขันน็อตก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจชุดซ่อมนะครับ หรือว่า ถ้าซ่อมไม่ได้แล้วถ้าซ่อมแล้วเสียเนี่ย <laughs> ทางเราก็ยินดีให้บริการเหมือนกันนะครับ ชุดซ่อมแล้วก็คลิปวิธีการสอนถอดประกอบนะครับ จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อแฟนเพจเช่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ายากเกินไปนะครับ ทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ก็เป็นค่าดำเนินการแล้วก็ค่าแรงของช่างนะครับ เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณมากครับ